สวัสดีค่ะ แพรวอีซูซุลำปางค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนพฤศจิกายนนะคะ ก็มาเข้าสู่ช่วง เดือนเกือบจะสุดท้ายนะคะของปีแล้ว และคันนี้นะคะแพรวจะส่งมอบวันที่ ยี่สิบแปด นะคะ ก็คือวันจันทร์วันพรุ่งนี้นั่นเองนะ มาดูนะคะว่าคันนี้นะคะเป็นรถตัวไหนนะคะ ราคาเท่าไหร่นะคะ โปรโมชั่นก็มียังไงบ้างนะคะ คันนี้นะคะเดี๋ยวบอกก่อนว่าเจ้าของรถเขานะคะเป็นน้องประธานนะคะ น้องประธานนะคะเป็นลูกค้าที่ได้ถูกบอกต่อนะคะจากพี่น้องของครอบครัวแพรวอีซูซุลำปางเองนะคะ บอกต่อเมื่อ สองสาม เดือนที่แล้วนะคะ น้องเขานะเป็น เจ้าของร้านข้าวมันไก่นะคะที่เซ็นทรัลลำปาง เพราะฉะนั้นนะคะใครนะคะที่เป็นพี่น้องครอบครัวของแพรวอีซูซุลำปางนะคะ ก็เรียนเชิญนะคะเรียนเชิญนะคะไปอุดหนุนนะคะพี่น้องของพวกเราด้วยนะ เรามาดูกันนะคะสำหรับรถของน้องประธานนะคะว่าเป็นรถรุ่นอะไรนะคะ ตัวนี้ราคามาเท่าไหร่นะคะไปดูภายนอกภายในกันแล้วแล้วมาดูโปรโมชั่นของเขานะคะ ว่าแพรมีโปรโมชั่นดีๆนะคะอะไรมาฝาก เอฟ ซี นะคะทุกท่านนะ ตัวนี้นะคะเป็น Highlander หนึ่งจุดเก้า Z นะคะเป็นตัวสี่ประตูตัวสูงนะจ๊ะตัวนี้เป็นรถใหม่ปี สองพันยี่สิบสาม นะคะอันนี้ สองพันยี่สิบสาม เลยนะนะคะตัวนี้นะคะเป็นสีดำปัจจุบันนี้นะรถมีทั้งหมดสี่สีนะคะสองพันยี่สิบสาม มีสี่สีนะคะสมัยก่อนปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยมีห้าสีให้ลูกค้าได้เลือก แต่ปัจจุบันนี้นะคะล่าสุดนะคะปี สองพันยี่สิบสาม มีแค่สี่สีเท่านั้น นั่นก็คือสีที่ทุกท่านได้เห็นนะเป็นสีดำนะคันนี้เป็นสีดำนะคะแล้วก็มีสีเทาแลมโบนะคะมีสีขาวมุก แล้วก็สีบรอนซ์เงินนะรถมีให้ลูกค้าเลือกทั้งหมดสี่สีด้วยกันนะคะราคาของเขานะคะราคามาเริ่มต้นที่ เก้าแสนเจ็ดพัน บาท ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะรถรุ่นนี้นะคะจะมีทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้ให้กับลูกค้าได้เลือกนะคะจะจะมีนะคะเป็นเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย นะคะจะมีเป็นเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย เท่านั้นนะถ้าสำหรับตัว ขับเคลื่อนสองล้อนะคะแต่ถ้าขับเคลื่อนสี่ล้อนะเกรด Z ก็จะมีเครื่อง สามพัน ให้กับลูกค้าได้เลือกนะแต่ถ้าเป็นขับเคลื่อนสองล้อนะคะมีเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย นะคะตัวนี้นะคะราคามาที่ เก้าแสนเจ็ดพัน บาทนะ เก้าแสนเจ็ดพัน บาทนะคะสีทั่วไปนะคะจะเป็น เก้าแสนเจ็ดพัน บาท สีดำสีเทาแล้วก็สีบรอนซ์เงิน ส่วนสีขาวมุกนะคะราคามาที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะคะราคาสีขาวมุกจะสูงกว่าราคาสีทั่วไปพวกนี้ไป เจ็ดพัน เท่านั้นเองนะคะเพราะงั้นถ้าลูกค้าท่านใดนะคะอยากจะเลือกสีอะไรที่ตัวเองชอบสามารถเลือกได้เลยเพราะว่า ราคานะคะห่างกันแค่ เจ็ดพัน เท่านั้นเอง มาดูนะคะว่าเขามีอะไรมาบ้าง อันนี้เป็นตัวปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะคะ มากมายหรอกนะคะ ข้างหน้านะคะก็เป็นกระจังหน้า Double Dimension นะคะ เหมือนปี สองพันยี่สิบสอง อยู่นะคะ ตัวนี้นะคะมี two-tone นะคะ นี่นี่ ตัวนี้เป็นสีเทาแล้วก็ข้างล่างเป็นสีเงินนะคะ เป็นกระจังหน้านะคะ Dimension นะสองชั้นแบบ two-tone นะคะ เข้ามาให้ลูกค้าตัว Isuzu นะคะ เป็นโครเมียมนะคะ สีเงินโครเมียมมาให้นะ แล้วก็นะคะ ตัวนี้กระจังหน้าของเขานะคะ ยังดูบึกบึนนะคะ ยังดูแข็งแกร่งนะคะ ยังดูแข็งแกร่งเหมือนเดิม นี่ เลขป้ายแดงก็สวยนะคะสำหรับ เจ้าของรถก็น่าจะ ซื้อไปหลายใบแล้วแหละนะคะ ตัวนี้นะคะไฟหน้าของเขาเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาจากโรงงานนะคะ มีไฟ daylight ติดมาให้เรียบร้อยนะคะ และข้างล่างนะคะก็จะมีเป็นตัวไฟตัดหมอกแล้วก็ไฟเลี้ยวนะคะ ข้างบนนะคะ สีแดงนี่เป็นไฟเลี้ยวนะคะ ข้างล่างเป็นไฟตัดหมอก ไฟตัดหมอกของเขาจะเป็นสีขาวนะคะ จะไม่ใช่สีเหลืองเหมือนตัว แอล ดี เอ นะ ไฟตัดหมอกของเขาเป็น แอล อี ดี นะคะ และนะคะภายนอกดูบึกบึนนะคะ แข็งแกร่งนะคะ มาดูขนาดล้อกันนะคะ ในส่วนของตัวล้อนะคะ ลายยังเป็นลายเขากวางนะคะ เหมือนเดิมอยู่นะคะ เป็นลายของรถปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ลายเขากวางนะคะ ตัวนี้ยางเป็นของ Bridgestone นะคะ จัดมาให้จากโรงงานนะคะ ขนาดของยางนะคะ ถ้าเป็นตัวนี้นะคะ ไม่รู้มองเห็นกันหรือเปล่า ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวแพรจะแจ้งไปเลยแล้วกันนะคะ สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด นะคะ ตัวนี้นะคะ ขนาดล้อแม็กของเขาคือนาคอมสิบแปดนะ ตัวนี้คือขอบสิบแปดมาจากโรงงานเลยนะคะ บันไดข้างนะคะ ติดมาให้เรียบร้อยแล้วจากโรงงานนะคะ อันนี้มาจากโรงงานทั้งหมดเลยนะนะคะแพรก็มีเป็นนะคะเป็นฟิล์มนะคะ รอบคันให้นะ บานหน้าเต็มเป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ ที่แพรให้กับลูกค้านะคะกระจกมองข้างของเขานะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ ไฟเลี้ยวที่กระจกด้านข้างทั้งสองด้านเลยนะคะ และมาพร้อมนี่นะคะ Security System นะคะ นี่เป็นตัวกันขโมยนะคะ จะอยู่ในตัวเกรด Z เท่านั้นนะคะ ภายในของเขาถ้าเป็นตัวเกรด Z นะคะ จะเป็นเบาะหนังทั้งคันนะคะ นี่นะคะ ตัวประตูนะคะ ตรงนี้ก็บุหนังนะคะ ตะเข็บขาวมาให้จากโรงงานเลยนะคะ เป็นเบาะหนังทั้งคันนะคะ มีหน้าจอมาให้จากโรงงานนะคะ เป็นหน้าจอแสดงผล เจ็ด นิ้วนะคะ และรถอีซูซุของเราเป็นรถ หก เกียร์นะคะ นี่นะคะ รถมี หก เกียร์นะคะ ถ้าเป็นตัวเกรด Z เนี่ยจะมีสีเงินนะคะ เข้ามาผสมแบบนี้ด้วยนะคะ เพิ่มความหรูหราขึ้นมานะคะ และเบาะของเขานะคะเป็นเบาะหนังนะจ๊ะเป็นเบาะหนังสีดำค่ะสวยมากนะคะดีไซน์เบาะใหม่นะคะเป็นดีไซน์เบาะของรถปี สองพันยี่สิบสอง นี่แหละนะคะและนะคะมาพร้อมกับเทคโนโลยีนะคะ Coolmax นะคะเป็นเทคโนโลยีที่ช่วยลดการสะสมความร้อนเพราะฉะนั้นนะคะสบายใจได้นะคะรถอีซูซุตัวเกรด Z ที่เป็นเบาะหนังนะคะคุณนะคะเอาไปจอดไว้กลางแดดขนาดไหนนะมันก็ยังจะไม่ร้อนเท่ากับรถยี่ห้ออื่นนะนี่ข้างหลังนะคะตัวนี้นะคะนี่นี่อันนี้พวกเรานะคะชาวเซลล์เรียกว่าล็อกเด็กนะคะมันจะมีสัญลักษณ์ข้างล่างแบบนี้แหละอยู่ด้วยนะคะเนี่ยมันบอกว่าถ้าหากว่าคุณกดลงมาตามลูกศรนั่นแปลว่ามันล็อกนะคะแต่ถ้าคุณเอาขึ้นมันก็จะเป็นปลดล็อกนี้ถ้าเอาลงแบบนี้นี่แสดงว่ามันถูกล็อกเอาไว้นี่นะคะตามสัญลักษณ์นี่นะเนี่ยล็อกอะไรนะคะตัวนี้ล็อกนะคะป้องกันนะคะเด็กที่อยู่ข้างในนะคะที่นั่งอยู่ข้างในตรงนี้อย่างขณะที่คุณพ่อคุณแม่ขับรถอยู่แล้วเด็กอยู่ข้างข้างหลังนะคะข้างในตรงนี้จะไม่สามารถเปิดประตูได้นั่นหมายความว่านะคะล็อกนะคะล็อกประตูนะคะไม่ให้เด็กเปิดออกมาได้ขณะที่เราขับรถอยู่นี่นะคะนี่จะไม่สามารถเปิดออกมาได้นะคะคนที่อยู่ข้างในนะแต่คนที่อยู่ข้างนอกสามารถเปิดได้อย่างเมื่อกี้แพรเปิดจากข้างนอกนะนั่นหมายความว่าคนที่อยู่ข้างนอกเปิดได้เพราะงั้นถ้าหากว่าคุณเนี่ยออกรถที่ไหนก็ตามนะคะที่เป็น อีซูซุ ที่เป็นเกรด Z ตัวนี้นะถ้าหากว่าประตูนะคะคุณนั่งอยู่ข้างในห้องผู้โดยสารแล้วคุณเปิดประตูไม่ได้ให้คุณนะคะแจ้งคนที่อยู่ข้างนอกช่วยเปิดประตูให้แล้วก็ลองเช็คดูซิว่าตรงนี้มีใครนะคะเอามือมากดมันลงหรือเปล่านะคะตรงนี้นะมันมีแทบจะรถทุกยี่ห้อนะคะแล้วก็รถเก๋งก็มีนะคะถ้าหากว่ามีการนะคะเข้าใจผิดว่าเฮ้ยประตูพังเนี่ยมามาเปิดดูตรงนี้ก่อนนะมาเปิดดูตรงนี้ก่อนว่ามีใครนะคะ อยากจะเล่นสนุกนะคะเอามันลงมานะคะเอามันลงมาหรือเปล่าเนี่ยถ้าเอาขึ้นนี้แสดงว่าเปิดล็อกคนที่อยู่ข้างในก็สามารถที่จะ เปิดนะประตูออกมาได้อันนี้มันก็ป้องกันนะคะป้องกันไม่ให้เด็กที่อยู่ข้างหลังเนี่ยเกิดอันตรายจากการที่เปิดประตูออกมานะคะเพราะว่ามันมีเยอะเหลือเกินนะคะที่เด็กเด็กคือเขาไม่รู้เรื่องนะเขาเปิดประตูออกมายิงขณะขับไปเนี่ยเด็กสามารถตกจากรถลงมาได้เคยมีข่าวมาแล้วนะคะและตัวเกรด Z นะคะเบาะหนังของเขาทั้งคันนะจ้าเบาะหนังทั้งคันนะนี่นี่นี่ นี่เบาะหนังสีดำทั้งคันนะคะตรงนี้ก็เอาไว้ พักแขนแล้วก็มีที่วางแก้วนะคะสะดวกสบายนะรับรองว่าสะดวกสบายแน่นอนนะถ้าใช้สี่ประตูอีซูซุแล้วนะคะและนะคะด้านหลังนะผู้โดยสารที่อยู่ข้างหลังตรงนี้นะคะตอนสองตรงนี้มีช่องแอร์นะคะแล้วก็มีที่เสียบ ยู เอส บี ให้กับลูกค้าด้วยนะคะมีที่เสียบ ยู เอส บี มีช่องแอร์นะคะเราปรับแอร์นะตามที่เราต้องการได้เลยว่าเราอยากจะปรับให้มัน เย็นลมเยอะขึ้นหรือว่าจะเบาลมนะคะก็สามารถปรับนะปรับได้นะคะมีตัวให้หมุนปรับอยู่นะ ตัวนี้นะคะมีกล้องหลังมาให้จากโรงงานนะคะกล้องหลังมาให้จากโรงงานเลยแล้วก็มี ที่จับนะคะเป็นโครเมียมตัวนี้มาให้จากโรงงานเลยนะคะไฟท้ายของเขานี่นะคะเป็นไฟท้ายรมดำนะคะสวยงามมากนะไฟท้ายอีซูซุนะคะปัจจุบันนี้นะคะเดี๋ยวแพรขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะแพรเห็นว่ามีทั้งร้านประดับยนต์ข้างนอกแล้วก็ทางศูนย์ของเราก็เหมือนกันนะคะมีนะคะมีล็อกฝาท้ายนะคะมาจำหน่ายให้กับลูกค้าแล้วหากว่าลูกค้าท่านใดนะคะสนใจอยากจะต้องการนะคะล็อกฝาท้ายของตัวเองเพื่อป้องกันไม่ให้คนมาขโมยไฟท้ายของเราได้ง่ายขึ้นเนี่ยก็มาติดต่อนะคะสอบถามได้เลยนะคะที่ศูนย์ของเรานะคะมีรับประกันเหมือนรถใหม่ด้วยนะถ้าหากว่าคุณติดตั้งนะคะตอนนี้นะคะมีรับประกันสามปีหรือ หนึ่งแสน กิโลเมตรเหมือนกับการรับประกันรถใหม่ที่ออกจากศูนย์เลยนะคะลองมาติดต่อเอ่อลองมาติดต่อกันดูนะคะใครอยากจะ ทราบรายละเอียดเพิ่มเติมทักหาแพรได้หลังไมค์นะคะหรือว่าคุณจะทักแชทเข้าไปที่ อีซูซุสาขาไฮเวย์ข้างบิ๊กซีก็ได้นะคะเพราะว่าทางเจ้าหน้าที่แอดมินนะก็จะคอยให้คำแนะนำนะคะให้คำปรึกษาอยู่ตรงนั้นนะคะและนะคะที่ ขาดไม่ได้นะคะก็คือสติกเกอร์แพรวอีซูซุลำปางนะคะมีลูกค้าหลายๆท่านนะคะหลายๆท่านทักถามเข้ามาแล้วว่าเอ๊น้องแพรวอีซูซุลำปางแปลว่าอะไรนะคะบอกกันตรงนี้อย่างตรงไปตรงมานะแพรวอีซูซุลำปางคือชื่อแพรวเองนะคะแพรวเป็นเซลล์นะคะยังไม่ใช่เจ้าของ dealer ไม่ใช่ยังไม่ใช่เจ้าของโชว์รูมนะคะแพรวเป็นเซลล์อยู่นะคะแพรวเป็นเซลล์นะคะอยู่ที่นี่ศูนย์ข้างบิ๊กซีนี้นะมาจะเข้าสู่ปีที่สิบสี่แล้วนะคะและสติกเกอร์ตัวนี้นะคะเป็นสติกเกอร์ที่แพรวนะคะทำขึ้นเพื่อที่จะมอบนะคะให้กับลูกค้าติดรถกับลูกค้าของพี่น้องครอบครัวของแพรวอีซูนะคะเห็นไหมว่ามันไม่ใช่มีแค่แพรวอีซูซุลำปางนะคะแต่มันมีคำว่า Family ด้วยนั่นหมายความว่าเราคือครอบครัวเดียวกันเมื่อไหร่ที่คุณเลือกให้แพรวเข้าไปดูแลคุณคือครอบครัวแพรวและแพรวคือครอบครัวคุณนะคะเพราะงั้นแพรให้ความสำคัญมากกับการติดต่อสื่อสารเบอร์โทรแพรวก็อยู่ตรงนั้นนะคะว่าคนในครอบครัวของแพรวจะต้องติดต่อแพรวได้ตลอดเวลาหากพวกเขามีปัญหาแพรวเน้นในเรื่องนี้มากนะคะหลายๆท่านก็มาถามว่าเอ๊ะมันแปลว่าอะไรคนที่ทำงานพี่ก็มีติดสติกเกอร์ตัวนี้นะขนาดนะคะพี่เซลล์ด้วยกันนะที่ทำงานเป็นเซลล์มาแล้วยี่สิบกว่าปีนะคะ ยังมาถามยังตกใจเลยว่าไม่น่าเชื่อนะคะว่าเซลล์มันจะกล้าทำสติกเกอร์ตัวเองเพราะเคยเห็นแต่สติกเกอร์โชว์รูมนะคะและตอนนี้นะคะพี่น้องเซลล์นะคะหลายๆท่านก็เริ่มนะคะที่จะทำเพิ่มขึ้นมาแล้วนะของตัวเองนะคะเพื่อที่จะนะคะติดให้กับลูกค้าของตัวเองนะคะเพื่อที่จะให้เขาติดต่อสื่อสารกับตัวเองได้อย่าหากว่าลูกค้าของตัวเองมีปัญหานะคะเนี่ยแพรคือเจ้าแรกๆเลยนะคะที่ทำในภาคเหนือนะคือเจ้าแรกๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะแพรภูมิใจมากเลยกับสติกเกอร์นะคะแพรวอีซูซุลำปางสมัยนั้นเนี่ยนะคะสติกเกอร์แรกของแพรวเป็นสีส้มนะคะพอดีว่าพี่น้องในครอบครัวแพรวแนะนำนะบอกว่าพี่ว่าเปลี่ยนสีเถอะนะเพราะรถพี่เนี่ยราคาแพงแพงแต่สีสติกเกอร์เธอน่ะมันแรงแรงนะคะอยากจะใส่สีธรรมดาธรรมดาแพรวก็เลยปรับนะคะได้สองปีปีกว่าสองปีแล้วแหละนะคะปรับเป็นสติกเกอร์ตัวใหม่นะคะ และอีกเรื่องนะคะนอกจากการติดต่อสื่อสารกันแล้วนะคะสำหรับสติกเกอร์นะคะแพรมองว่ามันจะมาช่วยทำให้เรานะคะมีความสัมพันธ์รักกันมากขึ้นนะคะพี่น้องของแพรถ้าหากว่าใครติดสติกเกอร์ตัวนี้นะคะแพรเชื่อว่าเวลาพวกคุณขับรถบนถนนเนี่ยคุณจะมีน้ำใจนะคะมีน้ำใจให้กันบนท้องถนนนะคะคุณจะไม่ด่ากันคุณจะไม่แช่งกันนะคะรับรองว่ามันเป็นอย่างนั้นแน่นอนอันนี้คือสิ่งที่แพรคาดหวังอยากให้มันเกิดนะคะนี่นะคะภายในนะคะเป็นเบาะหนังภายในเป็นเบาะหนังนะจ๊ะส่วนตัวนี้นะคะราคา เก้าแสนเจ็ดพัน บาท เก้าแสนเจ็ดพัน บาทนะคะเป็นราคาเริ่มต้นของสี่ประตู Highlander ตัวสูงเกรด Z นะคะ ประตูนะคะฝั่งทางขวามือนะคะถ้าเป็นเกรด Z เนี่ยจะมีตัวพับกระจกให้ด้วยคือตัวนี้นะคะเผื่อบางท่านยังไม่ทราบนะตัวนี้เป็นตัวปรับกระจกนะคะข้างบนแบบนี้เรียกว่าตัวปรับกระจกนะคะการปรับกระจกนะคะ นี่ L คือด้านซ้ายมือ R คือด้านขวามือถ้าเราหมุนมาแบบนี้นั่นหมายความว่าตำแหน่งอยู่ที่ขวามือของเราตรงนี้นะคะเราสามารถปรับได้ก็คือนี่ดึง เดี๋ยวจะทำให้ดูเลยนะคะเดี๋ยวขอใช้ไฟนิดนึง เพราะว่าบางท่านนะคะอาจจะยังไม่ทราบหรือว่าทราบแต่ก็ลืมนะคะลืมพอจะใช้งานจริงๆเนี่ยลืมกันนะอ่านี่นะคะแพรก็จะหมุนแบบนี้นะมันสามารถหมุนไปได้หมดเลยนะนี่นี่นี่นะคะวิธีการนะ แล้วก็ดูดูกระจกนะ นี่ หมุนหัวมันไปทางไหนก็ได้หมุนไปเลยนะคะเมื่อเราทำแล้วเราจะเข้าใจมันเองนะคะว่ามันทำงานยังไงนะคะนี่ไม่ต้องกลัวมันพังนะไม่ต้องกลัวมันพังนะคะรถเรามีประกันอยู่นะคะถ้าพังก็โทรปรึกษาเซลล์นั่นแหละนะไม่ยากนะคะอันนี้คือวิธีการใช้งานนะคะถ้าไปทาง L นะคะทางซ้ายก็หมุนมาแบบนี้ง่ายนิดเดียวนะคะแล้วเราก็ปรับกันนี่แหละนะคะปรับเหมือนกันนี่เลยนะหมุนไปหมุนมาอย่างนี้นะคะแล้วก็มองนะคะตามที่ตัวเองอยากจะ ตั้งนะคะให้มันเสมอตาตัวเองหรือว่าอยากให้มันเท่ากับตัวเองได้ขับขี่ได้อย่างสะดวกสบายอ่ะอย่างนี้ดีกว่านะคะ แล้วอันนี้คือพับนะคะกดปุ๊บมันจะพับนี่ ตัว Z นะคะจะมีตัวพับกระจกแบบนี้นะคะ Z ขึ้นไปนะคะมีนะแต่ แอล ดี เอ นี่ยังไม่มีนะคะ แอล ดี เอ จะมีเป็นปรับกระจกเฉยๆอยู่นะคะเป็น แอล ดี เอ เป็น S เนี่ยมีเป็นปรับกระจกเฉยๆอยู่แต่ Z จะมีพับให้ด้วยนะคะ แอล ดี เอ ลงมานะคะมาถึงตัว S นะคะตัวหัวเดี่ยวพวกนี้ยังแช่อัตโนมืออยู่นะคะยังไม่ใช่พับอัตโนมัติแบบนี้นะคะส่วนตัวนี้ก็คือ Center Lock นะคะอันนี้ล็อกไอ้ปลดล็อกอันนี้ล็อกนะคะนี่นี่นี่ปลดล็อกแล้วก็คือตัวนี้นะเราจะพยายามไม่มาทำแบบนี้นะคะในเมื่อเขาทำอันนี้มาให้แล้วเนี่ยแล้วก็มาใช้ตัวนี้นะคะล็อกแล้วก็ปลดล็อกอันนี้คือล็อกกระจกทุกด้านนะคะเผื่อมีเด็กนั่งเช่นกันนะคะหรือว่าคนเฒ่าคนแก่นั่งแล้วแขนเขาจะไปโดนที่ปรับกระจกนะคะขึ้นลงน่ะนะคะเราสามารถล็อกได้นะคะนี่ก็คือล็อกกระจก นี่นะแล้วกระจกทุกด้านเลย ถ้าเป็นแคปก็จะล็อกของฝั่งผู้โดยสารทางซ้ายนะคะ ฝั่งขวานี่ไม่ได้ล็อกนะเพราะฝั่งขวาเนี่ยถือว่าผู้ขับขี่เนี่ยยังมีสติสัมปชัญญะอยู่นะคะ ก็จะไม่มีการล็อกนะ อันนี้คือการล็อกกระจกนะคะ ส่วนผู้ขับขี่นะคะจะมีปุ่มนะคะ เอาไว้ ปรับกระจกทั้งสี่ด้านนะคะ แต่นะคนอื่นนะคะจะมีปรับกระจกของใครของมันนะคะด้านใครด้านมันนะ นี่ นี่นะคะของใครของมันแต่ทางฝั่งของผู้ขับขี่เนี่ยจะมีนะคะปรับสี่ด้านเลยนะคะ จะมีให้ควบคุมทั้งสี่ด้านเลยเนาะ แล้วก็นะคะตัวเกรด Z นะคะ ซ้ายมือนะคะ จะมีตัวควบคุมเครื่องเสียงนะคะ ควบคุมไม่ยากเลย อันนี้ลดเสียง เพิ่มเสียง หาสัญญาณนะคะ ส่วนตัวนี้ก็รับสายวางสายนะคะ เวลาโทรศัพท์ของเราต่อเข้ากับเครื่องเสียงเรียบร้อยแล้วนะ สามารถโทรเข้านะคะ โทรออกจากเครื่องเสียงนี้ได้เลยนะคะ หรือถ้ามีคนโทรเข้าเราก็สามารถรับสายตรงนี้ได้เลย ตัวนี้ที่สุดเรามีให้ตั้งแต่ตัวเกรด S แล้วนะคะ เพราะว่า สองพันยี่สิบสาม ตัว S มีหน้าจอมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนขวามือนะคะคือ Cruise Control นะคะ ตรงนี้นะคะคือ Cruise Control สามตัวตรงนี้คือตัวเอาไว้ตั้งค่าหน้าจอนะคะ มันจะตั้งค่าหน้าจอตรงนี้พวกตั้งค่าวันที่เวลานะคะ หรือว่าตั้งค่าการทำทริป A ทริป B เวลาเดินทางไปไปจากจังหวัดไปที่ไหนอยากจะวัดว่าตัวเองไปกี่กิโล และใช้น้ำมันไปเท่าไหร่เนี่ย อันนี้คือตัวตั้งค่าของมันนะคะ นี่ มันจะตั้งค่าได้ก็ต่อเมื่อเราปิดประตูทั้งสี่ด้านนะคะ แล้วขึ้นไปนั่งบนรถมันถึงจะตั้งค่าได้นะ อันนี้ก็เป็น cruise control เวลาเราขับเดินทางไกล ขณะที่เราขับขี่ไปอยากจะขับให้มันเป็นไมล์หนึ่งร้อยกิโลนะคะ เราก็สามารถปรับตรงนี้ได้นะคะ โดยที่เราไม่ต้องเหยียบคันเร่งนะ รถก็จะไปเองนะ เหมือนรถขับเองอัตโนมัติ มันก็ยังไม่ใช่ขนาดนั้นนะคะ แค่ว่าเราไม่ได้เหยียบคันเร่ง เหยียบคลัตช์พวกนี้นะคะ รถมันก็จะไปเองของมันนะ ตัวนี้ถ้ามี cruise control แบบนี้นะคะนี่มันจะมีในตัวเกรด M นะคะ ที่มันพิเศษเพิ่มขึ้นมาในรถปี สองพันยี่สิบสาม ก็คือ cruise control แบบแปรผันนะคะแบบแปรผันเหมือนคันข้างหน้านะคะ อย่างคันข้างหน้าเบรกรถก็เบรกไปด้วย อย่างคันข้างหน้านะคะ ขับ ยี่สิบ นะ เคลื่อนตัวรถเราก็จะเคลื่อนตัวตามคันข้างหน้า นั่นก็คือเป็น cruise control แบบแปรผัน จะอยู่ในตัวเกรด M เท่านั้นนะคะ M ขึ้นไปเนี่ยจะมีแบบนี้นะคะ A ก็เป็น M แล้วก็เป็น Mu X นะคะ ถึงจะมีตัว cruise control แบบแปรผัน แล้วก็มีกล้องนะคะ ระบบ เอ ดี เอ เอส นะคะ เป็น Magic Eye นะคะ เป็นกล้องสเตอริโอสองตัวเพิ่มขึ้นมาให้นะสำหรับลูกค้าที่อยากได้ฟังก์ชันจัดเต็มนะคะ ก็ตัว M ได้เลยนะคะ ตัว M ได้เลยนะคะ ราคาล้านต้นๆเท่านั้นเองนะ และนี่นะคะคือ สี่ ประตูนะคะ Highlander หนึ่งจุดเก้า Z ตัวสูงนะคะ ตัวนี้ราคามา เก้าแสนเจ็ดพัน บาทนะคะ เก้าแสนเจ็ดพัน บาท คันนี้นะคะ คุณออกรถนะคะ คุณออกรถด้วยเงินนะคะ สี่หมื่นหกพัน บาทเท่านั้น สี่หมื่นหกพัน บาท คุณจะได้รถใหม่ป้ายแดงนะคะ เป็นตัว สี่ประตู Highlander สูงๆเท่ๆแบบนี้นะออกไปใช้เลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะแพรวส่งมอบคันไหนเดี๋ยวแพรวจะอัดวิดีโอนะคะลงนะคะมาให้พี่น้องนะคะแฟนเพจ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะได้ยนโฉมแล้วก็ได้ดูโปรโมชั่นกันนะคะ สี่หมื่นหกพัน นะคะออกรถใหม่ป้ายแดงเป็นสี่ประตูตัวสูงนะคะแบบนี้เอาไปใช้ได้เลยนะคะตัวนี้แพรก็ต้องขอบคุณนะคะเจ้าของรถนะคะคุณประธานนะคะคุณประธานเจ้าของรถจะมารับพรุ่งนี้แล้วนะคะก็ฝากด้วยนะคะร้านข้าวมันไก่นะคะของพี่ประธานพี่น้องครอบครัวแพรวอีซูซุเองนะคะอยู่บนเซ็นทรัลนะคะอยู่ตรงสวนฟู้ดนะคะสวนอาหารของเซ็นทรัลด้านบนนะคะชั้นสองนะคะและนะก็ต้องขอบคุณผู้บอกต่อนะคะพี่สายทองนะคะเป็นผู้บอกต่อนะพี่สายทองเป็นพี่น้องในครอบครัวของแพรวอีซูซุนะคะช่วงเมื่อ สองสาม เดือนที่แล้วนะคะแล้วก็ได้บอกต่อพี่ประธานนะคะบอกว่าเป็นหลานนะคะเป็นหลานของตัวเองนะคะเข้ามาให้แพรวดูแลอันนี้แพรวก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบพระคุณมากๆสำหรับผู้บอกต่อนะคะถ้าไม่มีพวกท่านนะคะคนอื่นคนไหนเขาก็ไม่รู้หรอกว่าแพรวนะคะเป็นยังไงดูแลยังไงก็ต้องขอบพระคุณจริงๆนะคะและแพรวเองนะคะแพรวเป็นเซลล์ออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่รับลูกค้าหน้าร้านนะคะถ้าหากว่าอยากให้แพรวดูแลนะคะอยากจะปรึกษากับแพรวสามารถนะคะทักหาแพรวได้นะคะไม่ว่าจะเป็น Facebook แพรวจออีซูซุลำปางนะคะแฟนเพจนะคะแพรวอีซูเด็ดทุกคันดันทุกเคสนะคะหรือว่า search ใน Google ได้เลยแพรวอีซูลำปางนะคะหรือคุณจะไปเจอแพรวบน TikTok ก็ได้แพรวก็มีคลิปนะคะที่เอาลง TikTok รู้สึกว่าน่าจะหลายร้อยคลิปแล้วนะคะที่อยู่นั้นก็ฝากติดตามกันด้วยและใครนะคะที่วางแผนเอาไว้บอกว่าอีกหนึ่งปีข้างหน้าสองปีข้างหน้าสามปีข้างหน้าอยากจะได้รถใหม่สักคันก็เรียนเชิญนะคะติดตามกันเอาไว้นะติดตามกันเอาไว้นะคะเพราะว่าคุณติดตามเอาไว้คุณก็จะรู้ข้อมูลนะคะว่าการวางแผนที่จะออกรถเนี่ยมันต้องทำยังไงนะและที่สำคัญถ้าหากว่าคุณเป้าหมายชัดเจนนะคะมันจะทำให้คุณได้เร็วและง่ายขึ้นกว่าเดิมนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะแพรก็ต้องขอตัวก่อนนะคะเหลือเวลาอีกแค่เดือนกว่าเท่านั้นนะคะที่จะสิ้นสุดนะคะปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ใครนะคะที่บอกว่าอยากจะได้รถใหม่ป้ายแดงนะคะเพื่อจะไปมอบให้คนรักนะคะหรือว่าซื้อไปเป็นของขวัญให้คนที่คุณรักหรือซื้อเป็นของขวัญให้ตัวเองนะคะเนื่องจากมันจะเข้าสู่พุทธศักราชใหม่แล้วนะคะยังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันนะคะถ้าไม่เริ่มเก็บไม่เริ่มทำตอนนี้มันก็ยังจะไม่มีสักทีแหละเพราะฉะนั้นนะคะถ้าหากว่าคุณอยากจะได้รถใหม่สักคันทักหาแพรวได้นะคะแพรวเองนะคะแพรวเป็นเซลล์ที่มีลูกค้าบอกต่อมากที่สุดในจังหวัดนะคะถ้าอยากรู้ว่าทำไมเขาถึงบอกต่อให้แพรวกันจังทำไมลูกค้าแพรวถึงซื้อซ้ำกันอยู่ตลอดเพราะอะไรทักเข้ามาหาแพรวแล้วคุณจะรู้นะคะวันนี้นะคะพอเท่านี้แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะคิดถึงอีซูซุต้องแพรวเด็ดทุกคันดันทุกเกตวันนี้ไปก่อนจ้ะบ๊ายบาย